หกแต่ โอ้ <laughs> รอสร้างเอาไปเฮ็ดน้ำไม่สมครับ ครับ นี่พี่น้องรอสร้างครับ ครับนี่ครับ โอ้ยหมองนี้ไหมพี่น้อง ครับ ต้นหอมงามครับเนี่ย เนี่ย ปานนออยู่หน้าครับเมื่อต้นนอยังไง เหี่ยวจังเลย นี่ครับ นี่ โอ้ คุ้มค่าเลยก่อน ซ่องหลายๆกระมูครับมึง โอ้ยขาวๆเลยครับ หลายแล้วครับบานนี้ งาม งามครับบาน โอ้ยงามแล้วครับ งามเลย
ย่างปลาบ่
นี่อาจว่าปีปลาตะเพียนหน่อยพุ่นนะ
โอ้
ใหญ่กว่านี้ตัว อยู่สาผมบ่ใหญ่ปานนี้ นู่นนู่น กิ่ว เต็มอยู่อยู่กิ่วเนี่ย
ยัง
กิ่วนู่น
ปลาตัว
ข้าวก่อน
ปลา
ไปกัน
หลายแต่ว่า โอ้ย
หนูคนนี้ส่งเลย
เนี่ย
หนูคนนี้ส่ง เห็นผู้เราเงยแท่นละอะไรละ เคยมาปีนบ่ครับ
ฮะ
เคยปีนผู้เดียวบ่
ว่า <laughs> นี่ได้หามกันลงมา
บ่ได้ขึ้นบ่ค่อยถึงนอหัว เพราะนอหัวมันอยู่รอปลายผู้ นอไรนอสร้างเราก็นอหัวเนาะบอก
สวัสดีครับพี่น้องทักทายยามมื้อเช้าครับ วันนี้พาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขาครับ หาหน่อไม้พี่น้อง ปีนภูเขาครับมื้อนี้ อู้ก่อสร้าง ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ วัดนอสร้างนี่แต่นอใหญ่แดงๆ ตรงนอสร้างพี่น้อง บ่เอาครับยังบ่เอา เอาสร้างแต่นอใหญ่ นี่ครับ นอสร้าง
น้องพ่อเพื่อนนะ
ยังไง
ตำหู
อะไรบ่
อะไรเขาบอก ฮะอะไรแบบต้มดี
โอ้ หอบแดกพี่น้อง เมื่อยอีกแล้วครับมื้อนี้ ทั้งทางขึ้นครับ โอ้ มาหาน้องหวกพี่น้อง ลุยผู้ครับขึ้นผู้ หาน้องหวกครับ ว่าคนมาหาหมู่บ้านนี่ครับ เป็นมาเลย น้องหวกพี่น้องน้องหวก ครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่อหวก สองหน่อ นี่ว้า กำลังขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามาใหญ่ครับ นี่ครับรอหนึ่ง นะครับ รอหกพี่น้องเนาะหก ครับ รอหกทั้งนั้นครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยแต่เด้ เป็นผู้สูงครับ คอยหาไปพี่น้อง มีคนมาหาก่อน ก็เลยบ่ค่อยมีเนาะ ปานใด มันคนมาเอาก่อนเนาะ เป็นห้อยคนหักไป ว่านนี่
คนมาห้องตรงสีทิ้งเหลือ
เนี่ยขึ้นสูงก็เก่าอีกบ่ ซุ่มกำลังแท่งนี่ก็
ฮะ มาพร้อม จะไปหดฉันไป เปิดมาเขาไปเปลี่ยนถัง ถังข้างมันนี่
มัน
นี่เลย
มันหัวจะขึ้น ฮะ
พอสันเลยเตี่ย
ฮอดแล้วบ่ ฮอดสันผู้แล้วบ่ ต้องห้อยค้นหาแล้วครับพี่น้อง เอ้ยเสียดาย มาบ่ทันมือครับ ห้อยคนพึ่งเอาไปใหม่ๆ ก็น้อยโพด นอนไป
สอบต่อได้ที่เราบอกของที่
แต่แต่นอนหน่อย
ขึ้นไปแล้วขึ้น
ฮะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นห้องนี้มันคง ขึ้นไปภาคข้าง ข้างนี้ถึง
ฮะ
ไปทางถึงข้างนี้ถึง
อ่ะตัวตัวก็ได้หลายไว้แต่ ไม่ได้ไว้แต่
น้ำมันเกี่ยงนี่กัน เกี่ยงมันคืออะไรครับคุณ
นั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องเมื่อยเมื่อย
เวียงเวียงไปทางขวาแล้วนะ ฮะเวียงเวียงไปทางขวาแล้ว ไปลงเกี่ยงทางคนนี้มีปลาหัว ปลาหัวปลาหนึ่ง ตัวมันสิออกสักขั้นหรอก แต่ยายเกี่ยงเรายังขึ้นมาได้ แต่ยายพ่องเรายังขึ้นมาได้
เขาออกจะน้อยไงเนาะ โอ้โหโอ้โหก่อนงามเลย งามงามครับ งามไปน้อง ก่อนนี้งามงามครับงามงามพี่น้องนี่ นั่งขึ้นอีก นี่ครับนอนนึงครับ โอ้ คุ้มค่าครับก่อนนี้ ก่อนได้ที่คนมาหามันก็ออกอยู่ครับ ถุงมือออกมายังบ่ใส่ นี่พี่น้อง ครับ ครับครับ ต้องหยาดหลวงคู่ ท่านเจเอิ้นหาแล้ว นี่ครับ มันหลายตีทางฝุ่นคือเอิ้น ฮะ หลายสันบ่คือเอิ้นสันดอก สองเนาะ พี่น้อง พอได้หักอยู่ครับ โอ้สามนอสามนอครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใส่ถุงมือพี่น้องกันใส่ถุงมือจับกล่องพัฒนัดครับ เที่ยวเที่ยวปิดเที่ยวเปิดกล่อง นะครับ ก่อได้ที่คนมาหากับพ่อใด เอาครับพี่น้อง พ่อ ส่งหลายๆกระมูครับมึง โอ้ยขาวๆเลยครับ นี่ครับ เฮ้ย ไป พี่น้องสิพากันลงแล้วครับบัดนี้ เลยผู้ละต้มครับ คนบ่เครื่องสอบ คนมาเอาก่อนพี่น้อง พากันลงครับ ข้างล่าง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ กอไม้ลายทั้งมันบ้านออก นะครับ ลงผู้ครับพี่น้องบ้านนี้ ขาลงง่ายอยู่ครับลากลงเลย ขาขึ้นนี่แล้วเมื่อย มันความสั้นครับ หาใหม่ หาใหม่ซักไปน้ำเลย เพราะสั่นไหลลงผู้เลยคน หาไปหาใหม่
สองสามถุงก็มัดปากใช่ไหม ถุงเรียนลงควันเลย ถุงลงที่หลัง
ลงผู้พี่น้องลงผู้ ไม่ไหนเลย สั้นสั้นสั้น ปล่อยไหลลงเลยครับ ขาลงไง หาน้องสร้างก็เลยเฮ็ดน้องไม่สมกันพี่น้องบัดนี้ รอสร้างครับ สร้างมันจะลอยไง ตอนนี้เฮ็ดน้ำไม่สมครับ เรื่องข้างนี้มีแต่น้อยไง ย่างไปเพิ่งก็เถอะ อุ้ย หน่อใหญ่ครับ ต้น ไผ่สร้างครับพี่น้อง ไผ่สร้างไผ่สร้างเมืองนอ อย่างนี้ กำลังขึ้นแบบนี้ละ นั่นเลยครับ อืม รอสร้างพี่น้อง รอสร้างเอาไปเฮ็ดน้ำไม่สมครับ ครับ นี่พี่น้องรอสร้างครับ ครับนี่ครับ เอาไปต้มพี่น้อง เรียกว่า มาสร้างครับ นั่น งอจดงอหัว เฮ้ย ไล่เหนียวเลยพี่น้อง ต่อสร้าง นอนใหญ่ดีเลยพี่น้อง แต่ว่าบาป ครับ ยังไงไงก็มืออีก ลงคู่แล้วพี่น้อง เปลี่ยนมาพูดหน่วยใหม่ครับพี่น้อง ทรงมีก็เก่าครับ ว้าตัวสั้นครับ นี่ครับ ทรงมีก็เก่าอยู่ครับ ตัวมันสั้น ท่านที่ดีเลย โอ้ เมื่อย นี่ เสียงคนอยู่เทิงพุ่น โอ้ หอนหอนหอน หอนทั้งแม่ นี่ครับ มีคนหาพอได้ครับ นี่ มากเลยครับ ถามผู้มาหาหน่วยใหม่ครับ หน่วยเมื่อกี้คนหาหน่วยนี้บ่มีผู้หน่วยนี้บ่มีคนมา พอได้อยู่ครับ พอมีน้องงามได้เก็บ ผมเรียนเห็นน้องบางไงข้างล่างแล้ว พาพี่น้องลงไป โอ้ย งามเลยครับ เนี่ย นี่ต้องรุ่นนี้แม่ ลองลอง ครับ เอาไปครับ ส่วนนี้มีอยู่พี่น้อง
ฟังหนู
นี่พี่น้อง
โอ้
ผู้หน่วยนี้บ่มีคนหาก็ส่งได้หลายครับ
ฮะ
หน่วยนี้บ่มีคนหาก็ส่งได้หลายเนาะ น้องงามๆ
ไหนกินน้ำก่อน
พี่น้อง น้องครับบานนี้
ต้องเมนๆไว้เนาะ
งามบ่ครับบานนี้ โอ้ สีไข่เนี่ยแล้วเนาะ น้องงามอยู่นี่
เราส่งมาทางพี่นะ
นี่ครับ กำลัง
อ้วนเลยอย่างนี้ดิ ท่านหือบอก ท่านหือหลงผู้ด้วย ทางลงทางไหนเอา
คุณลุง
ฮะ
นี่แหละครับว่า
จำแม่นๆเลย ขึ้นมาสันผู้นี่ หนึ่งขึ้นมาสันผู้นี่เขาต้องเหลียวเบิ่งเลยว่าเขาหันหลังจากรอบแล้ว
เจ้าอย่าวางฉันนะ
นี่ทางเอาอีหลี
คอยหน้ามืดตั้งแต่ขึ้นมาบุเนาะ
แม่นเขาขึ้นมาเอาสันผู้นี่เขาสิงง คนมันสิลงผู้นี้หนูเที่ยวตกขึ้นแล้ว
ขามผู้นี่ตกบ้านอื่นเล่นวะนี่
อืม
ลายอยู่ครับบ้านนี้ พ่อหมองน้องใหม่แล้วครับ โอ้ นอนงามบาทนี่ มานี่ระบัดเต็มสอบ โอ้ย ดงนี่พี่น้อง จะนอนงามๆครับบาทนี้ พอแล้ว พ่อมองแล้วพี่น้อง พี่น้องครับ นอกหัวข้างนั้นครับพี่น้อง สั่งล้างเลยครับ ฮะ อยู่พี่อยู่พี่ บ่อยู่ข้างนี่ละ ครับครับ เรียกกันไว้พี่น้องย่านหลง ย่านผ้ากันหลงผู้มันนี่เป็นลงหมองเงินโอ้ยหมองนี้ไหมพี่น้อง ต้นหอมงามครับเนี่ย เนี่ย ป่านนออยู่หน้าครับเฮ้ยต้นนอใหญ่ อันนี้เหี่ยวจังเลย โอ้ยเอา นี่ครับ นี่ โอ้ คุ้มค่าเลยก่อนนี่ งามหลาย ต้นนอนี่ดูพี่น้องหมดไงพูดได้ เป็นทุ่งผ้าแล้ววะเนี่ย ไม่ได้กลับไปใส่กระสอบก่อนมาครับ เอาครับพี่น้องมา ยังมันมาหาหน่อใหม่นะ มันตัว โอ้ยพูดนะ อีพ่ออีแม่หน่อใหม่ ถุงผ้าก็เต็ม จังไรละบาท เอา เอาแบบเต็มๆนี่ละ ฮะพี่น้อง อย่า พอดี นี่ครับ เฮ้ย คักเนี่ย หมวกก็บ่ได้ใส่ท้ายหน้าก็บ่ได้หัวล้านเปิด
ใช่ได้ผู้ดีเลยเนาะเออเป็นชิ้นเด้ ตรงนั้นลงไป
ลงเลยบ่
ไปอยู่ที่ไปเดียว
เอ้ยสอบหนึ่งพอดีแล้วร่วมกัน
เอาเนี่ยไม่ด้ามขวน แม่นบ่ ด้ามขวนนี่นออกหน่อยเนาะ
ไป
นี่นะ
เห็นวะ
ขุดถังแล้วทอลงสิ
พอแล้วพี่น้องสิพากันลงภูแล้วครับ
ขุดบ่ทอ
เบิ่งครับโอ้
แม่นบ่
ยมาภูนี่คนบ่มาหา จะหน่อยใหญ่ครับ
มันคือลงได้อย่างนี้เลย พูดเป็นทางแล้วคู่ย้อนใส่อ่อนน่ะ
ร่วมกันกับยูรถกันสิประมาณ
ต้องพูดบวงสรวงไว้เฮียย่อยเด้อ
กระสอบหนึ่งแล้วครับเฉพาะน้องหวก เฟียก ผู้นั้นนี่สั้นขนาดเลย ขึ้นตอนขึ้นแล้ว โอ้ทรมานนี่ดีหายใจบ่ทั่วท้องเลยไหม หาหน่อไม้ทั้งปูครับพี่น้อง เอ้ยนี่นอสร้างว่ามีคนกินเอาไปกินครับมันจะนอยยังไง เหี่ยวทิมเบิด
ตัวสร้างเหี่ยวเบิดเลยนะ
เออนอสร้างเหี่ยว ไม้มันตรงดีเนาะ โอ้งามไม้ตรงงามดีขนาดเลย
เขาไปตะแคงวะเนาะ
แม่นเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะพวกนี้เนาะ
อืม
ตรงงามดี
น้ำน้ำบ่เนาะ
นี่กอหวกครับผมเบิ่งนอสร้างแดงๆพุ่นครับ
แม่น
เหี่ยวขึ้นบัดแล้ว
เนี่ยเขาเอิ้นว่าช้างมนแม่นบ่ ไผ่ช้างมนแม่นบ่น่านี่
สร้างมนต์บ่
อืมนี่ล่ะ
อืม
ไผ่ช้างมนเขาเอิ้น
ไอ้ผู้ครับปัน ไงพี่น้องไป อือ เอาใหม่ เอาคนละตุงครับ
หาตรงนี้หาหินขาด โอ้ยข้างต้นล้มสูง
หกแต่
หกดอก มันสิบ่ได้แบก
มัดปากกิ่งไว้เลย
สิบ่ได้แบกสิบ่เนี่ย
เดี๋ยวเราจวน
โอ้ย
ลากไม่ได้ของขาดแล้ว
ขาดก็หนียากเนาะ
แต่ป้าถุงดมเลยเสียมบ่จวน
เออ
ใจง่าย
ไปครับพี่น้อง ลงยากจังหน่อยครับลำบากครับ
ผมไม่ตกดอกบ่ขี้ทั้งหน้าขี้หลังดอกว่า มันเออนะ
ฮะ
บ่ขี้ดอกหน้าขี้หลังดอก ผมไม่ตก เข้าหน้าเลย ในหลังก็ไปลม
ทางไหนวะคนไปเรียกกลับบ้านบ่
อากาศ เนี่ย อากาศบริสุทธิ์ ลมดีแต่ลมมาสาดนะ เออไปเยอะสองถุง อืม นอกหูเย็นดี โอ้ อ่าบ่แดดนะขึ้นจะเอาอยู่
โอ้ขันแดดจะลงผู้บ่ได้เลย
แม่นเนี่ย
กลับบ้านครับวันนี้
ขันแดดนี่ลงบ่ได้ดอก
สรุปผลงานครับพี่น้อง ว้าอันนี้น้องหวกครับ น้องหวกคุณ น้องหวกเนาะ น้องหวกไปสองถุงถุงบ่บ่นั่นบ่หลายไปเลยครับ นี่ผู้หน่วยแรกนี่หน่วยสอง อันนี้เป็นนอสร้างว่าสิเอามาให้คุณยายเฮ็ดน้ำไม่สมเบ้ยบอกไงพี่น้อง ขออนุญาตเทียบกับขาครับขออนุญาตนะพี่น้องนะ เกือบซ้ำขาผมครับ อันนี้นอสร้าง ว่าจะเฮ็ดน้ำไม่สม ผมมีคนเอาเลยผมเอามาผู้เดียว อันนี้เป็นนอหวกครับนอไรบ่ทันบ่ทันออกหรือเพิ่นบ่พาไปหาหม่องนอไรครับ พาไปเอานอหวก พี่น้อง นอหวกก็งามอยู่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
สำหรับคลิปหาครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามว่าคุณยายสิ มีขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้จังได <laughs> หลังจากหามาแล้วคุณยายคิดยากครับ
ยายกำลังคุ้มดังไฟอยู่นี่
<laughs> ฝนมาตกใส่บ่เนาะมาดังกลางแจ้งปานนี้
จักเดี๋ยววันเศร้าเหรอหึส่งแดดเหรอหึอยู่บ่
ฟ้าครึมๆพี่น้อง บางมากอะฝนทำได้พุละสองสอบ
เขาก็บ่โดนแต่มันบ่นั่น
สอบเครื่อง ถ้าเลี้ยงใส่กันสิพุละสอบเนี่ยครับ ยังพอออกหลายพี่น้องเห็ดหน่อไม้ถุงบอกคุณยาย
ทำไมถุง
ครับคอยรอติดตาม
ทำไมส้ม
คอยรอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำกันตั้งหิวข้าว
เขาก็ไปหาอาบน้ำกินเขาวกัน